หนูขาตั้งกล้อง จะเอาออกเหรอ ไม่ใช่ ขาตั้งกล้องไปแล้ว นี่ไง ได้ปะ
ในจังหวัดนี้รักษาใจให้ดีทั้งสองทาง น้องไม่ได้ ก็สัญญากับเรานะอย่าไปสนใจ
มวนคือหนูค่ะ
เมืองหลวงคนและฝุ่นมากมายที่สูดดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอร้ายใจหัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
เอาเพลงไม่ได้ เอาเพลงไม่ได้เอา โอ้คนที่พี่โอ้โหกันเอาไป บอกว่าเป็น
เข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตราย
เพราะพวกเธอร้าย
หัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่ได้เจอ
เธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ พี่
ถ้าพูดจริงน้องก็ทนรักได้ ไม่งั้น ใจสู่รักกัน
ก็คงอยู่แสนนาน
มาเลยครับสมิธมาเลย เจเจสวัสดีครับ คุณแม่สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับทุกคน ตามมาได้เลยครับ ถ้ามาก็ทัน
ใกล้กันบ่ได้ เอาเพลงอะไร
ไม่หนาวเหรอ ไม่หนาว ไม่หนาวค่ะ พี่บ่าวสวัสดีค่ะกระต่ายสวัสดีค่ะว่างแล้วช่วยโทรกลับ ว่าโอ้โหเสียงไม่ได้เลยค่ะ ไม่ว่างจร
เราต้องหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลืออะไรอย่างเงี้ยเนาะเออหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ
ิงๆ หรือ
รุ่นเราไงรุ่นเรา 17
ลองได้
ไม่ร้องร้องไม่เป็น
รุ่นเรา 17 18อ่ะ
นะครับสาวนาเกลือไปเลย
ไม่เอา
ฮะ
สิมานุ่มหน้าเขาสาวหน้าเกลืออย่างนี้
อ้าวก็รุ่นกูเนาะ17 18เนาะ
ติดสายจ้า
ฮะ อุ้ยเสียงดังมากเลยเข้าไปอยู่ในไลฟ์อ่ะ
หรอ
เออ
ใช่อันหลินเสียงดังมาก
อุ้ยตายแล้วเสียงดังเกินไป
สวยขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร
บอก
มันเสียงดังกว่าอะไร
เสียงฉันดังมาก
ไม่ได้ยินเสียงเลย
เสียงดัง
เพลงอะไรอ่ะ เอา ร้องเลยนะอลิน
มา
เพลงได้คิดถึง คุณต้นถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้น่ารัก
บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกมื้อ
ไม่ต้องไปนั่งมาเลย น้องก็
น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือเพื่อซื้อข้าวกิน
ไม่มีเพลงอะไรจะร้องนะ
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
สวัสดีค่ะ
ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสาคร
พี่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวคะนอง
นับว่าเป็นบุญของน้อง
นับว่าเป็นบุญของน้องมาพบพี่ที่ทักน้องก่อน
ติดสายหนู
อย่าไปอุดร อย่าไปไกลจาก
อ้อนวอนพูดมากลัวไม่จริง
พี่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มยืด
น้องก็ทำนาเกลือ
พี่จะไปขอ ไปขอพ่อจะว่าอย่างไร
พี่ทำงานก่อสร้าง
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆ
หนุ่มนาข้าวรับรองจะไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนา
มันจะหลง จำเนื้อไม่ได้
คู่หูวันนี้นะคะ